เอ๊ะยังไงนะซีซั่นสาม
นะเอ๊ะและน้องโอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์สัปดาห์นี้น้องโอ๊ะจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
นายเอ๊ะครับ โอเห็นข่าวในทีวี เรื่องโรคขี้แมวขึ้นสมอง มันเป็นอย่างไรหรือครับ
อ๋อโรคขี้แมวเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนเกิดจากการติดโปรโตซัวที่ชื่อว่าท็อกโซพลาสมากอนดิเจริญเติบโตในสัตว์เลือดอุ่นมักอาศัยอยู่ในทางเดินอาหารและปล่อยไข่ปะปนออกมากับมูลของแมวเราสามารถติดเชื้อผ่านการสัมผัสมูลหรือการรับประทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนนั่นเองครับ
แล้วโรคนี้อันตรายไหมครับ
สำหรับคนทั่วไปจะมีอาการคล้ายโรคหวัด เช่น มีไข้ ต่อมน้ำเหลืองบวม ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ ส่วนผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือผู้มีโรคประจำตัว อาจมีอาการผิดปกติทางระบบประสาท ระบบทางเดินหายใจ และจอประสาทตา บางรายเกิดเป็นฝีในสมอง อาจทำให้แท้งในหญิงตั้งครรภ์ หรือทารกเจริญเติบโตผิดปกติได้เลยนะครับ
โอก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน จะป้องกันอย่างไรดีครับนายเอ๊ะ
อ่าน้าเอ๊ะแนะนำว่า หนึ่ง หลีกเลี่ยงการปล่อยแมวออกนอกบ้าน ลดโอกาสรับเชื้อจากภายนอก สอง สวมถุงมือและล้างมือให้สะอาดหลังทำความสะอาดกระบะทราย สาม ทำความสะอาดกรง ชามอาหาร กระบะขับถ่ายด้วยความร้อน สี่ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง ห้า รับประทานอาหารสุก น้ำดื่มสะอาด เพียงเท่านี้ทาสแมวอย่างพวกเราก็ลดความเสี่ยงจากโรคขี้แมวได้แล้วล่ะครับ
ติดตามเอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ
ทุกวันพุธได้ตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand SoundCloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรง และ TikTok NSMThailand เวลาสองทุ่มตรง